คำพูดอันทรงพลัง ปาฏิหาริย์คำขอบคุณ ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ขอให้คุณนั้นหลับตา และอยู่ในท่าที่สบายที่สุด ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายจิตใจของคุณ ปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกลึกที่สุด และช้าที่สุด ค่อยๆ เอาจิตใจของคุณไปโฟกัสที่ลมหายใจที่เข้าช้าๆ และออกช้าๆ อนุญาตให้ตัวคุณผ่อนคลายและสงบสุข และมีจิตใจที่พร้อมเปิดรับคำยืนยันเหล่านี้ ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่จนวันนี้ ขอบคุณจิตวิญญาณและหัวใจของตัวฉันเอง ที่ผ่านอะไรก็ตามมามากมายในชีวิต ขณะนี้ฉันกำลังทบทวนความรู้สึก ความคิด และเรื่องราวทั้งหมด ขณะนี้ฉันได้รับรู้แล้วว่า ฉันเป็นคนที่เก่งมากแค่ไหนกัน ขอบคุณความเก่งของฉัน ขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ขอบคุณทุกความสามารถ ทุกทักษะที่ฉันมี ขอบคุณสถานการณ์ที่ทำให้ฉันได้เติบโตในด้านของจิตวิญญาณ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนในชีวิต รวมถึงผู้คนที่ให้บทเรียนและเป็นครูสำหรับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ตอนนี้ฉันได้รับรู้แล้ว ว่าฉันคือคนที่มั่นใจและทรงพลังที่สุด ทุกการเคลื่อนไหวของฉัน บ่งบอกถึงเสน่ห์และความมั่นใจที่ทรงพลังที่สุด ทุกความคิดและการกระทำของฉัน สั่นสะเทือนโลกใบนี้ ขอบคุณลูกค้าจากทั่วโลก ที่เดินทางเข้ามาหาธุรกิจของฉันแล้ว ขอบคุณลูกค้าจากทั่วโลก ที่ขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันแล้ว ขอบคุณความสำเร็จมหาศาลที่เกิดขึ้นกับฉัน ตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบันนี้ และที่กำลังเดินทางเข้ามา ตอนนี้ฉันยอมรับคุณค่าในใจของตัวเอง ตอนนี้ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่สุด ฉันรู้สึกได้ถึงความทรงพลังและความมั่นใจนี้ ผู้คนที่พบเจอฉัน และพบเจอสินค้าและบริการฉัน เขาจะโชคดีตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉันเอง ตัวฉันก็ผ่านอะไรมาตั้งมากมาย ขอบคุณตัวเองที่ไว้วางใจตัวเอง ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณตัวเองที่ไว้ใจจักรวาลและสรรพสิ่ง ขอบคุณจักรวาลและผู้คนทั่วโลกที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ วันนี้ฉันได้รู้สึกแล้วว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ และสุขภาพ ฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร เกิดมาเพื่ออะไร ขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ที่ได้กลับบ้านในใจอีกครั้ง บ้านในใจของฉัน มีแต่ความมั่นใจ เป็นที่รักและสงบสุข บ้านในใจของฉัน มั่งคั่งที่สุด ฉันอยู่บนเส้นทางของการเป็นมหาเศรษฐี ทุกอย่างที่ฉันหยิบจับได้ลงมือทำ รวมถึงมีไอเดีย สร้างเงินมากกว่าพันล้านบาท ง่ายๆและสบายๆ จากทุกช่องทางจริงๆ จักรวาลเปิดทางให้กับธุรกิจและสินค้าบริการของฉัน จักรวาลได้มอบผู้คนทั่วโลกเข้ามาสู่ธุรกิจของฉันง่ายๆ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกได้ค้นเจอธุรกิจของฉัน และนำมาซึ่งยอดขายมหาศาล ฉันโด่งดังเติบโตไปไกลทั่วโลก ฉันภูมิใจในตัวเองจริงๆ ฉันสมควรได้รับการปรบมือและได้รับการยอมรับจากผู้คน ฉันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครอีกต่อไป ฉันดีพอ ฉันเก่งในแบบที่ฉันเก่ง ฉันดีพอเพราะฉันบอกว่าฉันดีพอ ไม่ใช่ให้ใครมาบอกว่าฉันดีพอ ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวย เป็นที่รัก สุขภาพแข็งแรง และโชคดีตลอดชีวิต ฉันสมควรแล้วที่จะมีอายุยืนยาว ปลอดภัยจากทุกโรคภัยไข้เจ็บและอุบัติเหตุ เพราะหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของฉัน และตัวของฉันนั้น ตั้งใจรับใช้ผู้คน จากทุกๆสิ่งที่ฉันมี ขอบคุณจักรวาลที่นำพาซึ่งโอกาสและผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาสู่ธุรกิจฉันง่ายๆ ตอนนี้ผู้คนจากทั่วโลกได้เห็นสื่อของฉันทุกช่องทางแล้วจริงๆ ขณะนี้จักรวาลได้เสกสร้างให้ลูกค้าจากทั่วโลกได้โอนเงินก้อนใหญ่มาเข้าบัญชีของฉันง่ายๆ ง่ายๆ และบ่อยๆ ขณะนี้ธุรกิจของฉันร่ำรวยมหาศาลเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้น ฉันได้กลายเป็นมหาเศรษฐีเรียบร้อยแล้ว ฉันมีชีวิตที่ดี มีความสุขและมั่งคั่งที่สุดแล้ว ฉันได้ตอบแทนพระคุณของคุณพ่อและคุณแม่และบุคคลที่เกื้อกูลฉันตลอดทั้งชีวิต ฉันได้ทำให้ตัวฉันเอง ครอบครัวฉัน และคนที่ฉันรักมีความสุข และด้วยอำนาจของการสำนึกรู้คุณความกตัญญูนี้เอง จักรวาลนั้นจึงเปิดประตูแห่งความร่ำรวยมหาศาลให้กับฉัน ณ บัดนี้ ขณะนี้ฉันได้อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ขณะนี้ฉันได้เต็มใจปลดปล่อยอดีต ความเชื่อที่จำกัดออกไปจากจิตวิญญาณ ร่างกายและหัวใจของฉัน ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นคนที่ดีที่สุด มีเสน่ห์และทรงพลังมากที่สุด ขณะนี้ฉันได้กลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว คนที่เคลื่อนไหวอย่างทรงพลัง มีเสน่ห์และมีความสุขเต็มไปด้วยความรัก ฉันหลงรักตัวเองทุกวัน ฉันรักทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ฉันรักทุกการพูดของฉัน ผู้คนทั่วโลกมองเห็นฉันเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจ ผู้คนทั่วโลกอยากซื้อซ้ำ ซื้อเพิ่ม เกี่ยวกับสินค้าและบริการของฉัน ผู้คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉันง่ายๆ ฉันอนุญาตให้ตัวเองนั้นเป็นอิสระจากอดีตและข้อจำกัดทั้งหมดตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอิสรภาพในชีวิต มีอิสรภาพในด้านการเงิน เวลา ฉันมีความสุขมากจริงๆในตอนนี้ ฉันขอบคุณจักรวาลและผู้คนที่เกื้อกูลฉันตั้งแต่ในอดีต ตอนนี้และต่อไป ฉันยินดีรับใช้ผู้คนด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ตลอดทั้งชีวิต ฉันจึงสมควรแล้วที่จะมีสุขภาพดี ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดทั้งชีวิต ฉันสมควรแล้วจริงๆที่จะมีอายุยืนและแข็งแรงตลอดทั้งชีวิต ฉันเป็นคนที่โชคดีตลอดทั้งชีวิต จักรวาลให้มากและมากกว่าที่ฉันขอเสมอ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินพันล้านที่กำลังเดินทางเข้ามา ขอบคุณลูกค้าจากทั่วโลกที่ซื้อซ้ำ ซื้อเพิ่ม ง่ายๆและบ่อยๆ และทุกวัน ฉันขอบคุณเงินล้านบาทที่เข้ามาสู่บัญชีฉันง่ายๆทุกวัน ฉันดีลธุรกิจอะไรก็สำเร็จ ฉันพูดจาอะไรก็มีคนศรัทธาและนับถือ ขณะนี้ฉันได้กลายเป็นบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจระดับโลกแล้ว สินค้าและบริการและตัวฉันเองก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันรักตัวเองจริงๆ ฉันขอบคุณสำหรับความรักของตัวฉันเอง ฉันขอบคุณสำหรับผู้คนที่เกื้อกูลฉัน ฉันขอบคุณพ่อแม่และพี่น้องของฉันที่ดูแลและสั่งสอนฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณจักรวาลที่ช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันคือลูกรักของจักรวาล ฉันคือ VIP ที่สุดของจักรวาล จักรวาลเปิดทางให้กับฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ จักรวาลส่งทุกสรรพสิ่งมาเกื้อกูลฉัน support ฉัน ทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณกับความสำเร็จและการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉัน ฉันรักและภูมิใจในตัวเองที่สุด ฉันหลงรักตัวเองที่สุดในตอนนี้ ฉันขอโทษตัวเองนะที่ผ่านมา ที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของตัวฉันเอง และตอนนี้ฉันได้ให้อภัยและวางอดีตของฉันและสิ่งที่ผู้อื่นทำกับฉันเอาไว้ตรงนี้ จากนี้เป็นต้นไป อดีตก็คือบทเรียน ปัจจุบันคือสิ่งที่มีค่า ล้ำค่าที่สุด ต่อไปนี้ ชีวิตของฉันโชคดีทุกวัน ต่อไปนี้ เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันง่ายๆทุกวัน ต่อไปนี้ปาฏิหาริย์ชีวิตเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ต่อไปนี้ความสุขเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ต่อไปนี้ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดขนาดใหญ่ของโลกใบนี้ ต่อไปนี้ทุกอย่างสำเร็จและราบรื่นทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ขอบคุณ ขอบคุณ